สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทั้งหลายนะฮะแล้ววันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Military Tycoon นะฮะและตอนเปิดคลิปมันทุกคนก็น่าจะเห็นชุดเกราะใหม่ของผมแล้วนะฮะว่าทุกคนอาจจะสงสัยก็ได้ไหมว่าพี่เอาชุดเกราะมาจากไหนว่าทำไมมันเท่จังวะแต่โดยส่วนตัวผมว่ามันแปลกๆนะแต่มันเท่ดีนะชอบโดยไอ้ชุดเกราะกับรถถังคันใหม่ทุกคนเห็นหน้าตอนนี้มันเพิ่มเข้ามาหลังจากที่อัปเดตใหม่นะฮะโดยรถถังคันนี้ผมจำไม่ได้นะว่ามันชื่อว่าอะไรแต่ที่รู้มันมีปืนใหญ่ติดข้างบนด้วยแล้วก็สามารถบรรจุคนได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะแล้วทำไมรถถังมันตามกูวะเมื่อกี้โดยรถถังคันนี้มันก็ดีแค่ความเร็วนะความเร็วของรถถังคันนี้ถือว่าเร็วมากเลยนะฮะแล้วก็มีปืนใหญ่ติดข้างบนแต่ปืนใหญ่ไม่จำเป็นหรอกฮะเพราะว่ามันยิงแล้วก็สู้ใครไม่ได้เลยนะแล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำกันนะฮะว่าผมเอาชุดเกราะนี่มาจากไหนหรืออะไรยังไงนะเพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่ารู้สึกว่าผมพบเจอศัตรูอยู่ด้านบนศัตรูจะยิงมันดีปะวะมันขี่เครื่องบินด้านบนผมไม่ควรที่ยุ่งมันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ตัวผมไม่มี RPG หรือปืนระเบิดเลยแถมรถถังนี่ยังใช้การไม่ได้ด้วยนะห่วยแตกมากเลยปืนใหญ่นี่ถ้าเอามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อุ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วยิงปะวะเมื่อกี้เหมือนมีใครยิงมาเอาเครื่องบินก็บินผ่านเอาตายแล้วเสียงรบกวนไม่แน่ขับรถหนีแบบเดี๋ยวผมจะให้ดูความเร็วนะฮะความเร็วรถคันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ป๊าขับรถกลับบ้านแป๊บขับรถกลับบ้านตัวเองอยู่ประเทศอะไรยังจำไม่ได้เลยเห็นไหมดูความเร็วความเร็วมันอยู่ที่75 76 78เลยนะฮะดูความเร็วมันถือว่าเร็วสมควรนะฮะเทียบกับรถถังทั่วไปเร็วมากเร็วมากโอเคตอนนี้เสียงเครื่องบินน่าจะเบาลงนะฮะเพราะว่าเขาบินไปนู่นแล้วงั้นผมจะสอนวิธีเอาชุดเกราะนี้แล้วนะฮะโดยชุดเกราะนี้มันจะซื้อไม่ได้ด้วยเงินสดนะฮะคุณต้องทำอีเวนต์เท่านั้นถึงจะได้ชุดเกราะนี้มานะฮะโดยชุดเกราะนี้ก็จะมีประสิทธิภาพนั่นก็คือเพิ่มเลือด40 HP แหละเพิ่มบวกไป40แล้วก็กันระเบิด 40% นะฮะโดยปกติเนี่ยถ้าเราโดนพวก RPG หรือปืนระเบิดอัดเข้าไปเนี่ยเราก็เกือบตายแล้วใช่ไหมแต่พอเราใส่ชุดเกราะนี้ปุ๊บแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์การระเบิดที่มากขึ้นแล้วเราก็จะโดน RPG ประมาณสัก 2-3 นัดผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะว่าจะโดนกี่นัดถึงจะตายนะแต่น่าจะประมาณสัก2นัดปะผมก็ไม่รู้อ่ะมันกันตั้ง 40% นะโอเคแล้ววิธีที่เราจะเอาชุดเกราะนี้ได้โดยที่เราแบบใช้เงินซื้อไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไปที่ภารกิจตรงอีเวนต์ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปในอีเวนต์ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะมีอีเวนต์ต่างๆนั่นก็คือ Destroy Event อีเวนต์แห่งการทำลายนะฮะโดยชุดเกราะนี้ก็จะสามารถรับได้โดยการทำภารกิจนั่นก็คือการบึ้มบ้านนะฮะโดยการบึ้มบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านตรงทะเลทรายนะฮะบึ้มทั้งสะพานแล้วก็หอคอยแล้วก็รวมถึงบ้านสีเหลืองๆต่างๆเลยนะฮะและโดยวิธีการบึ้มเนี่ยเราจะไม่ใช้รถถังหรือปืนระเบิดนะฮะเพราะว่ามันจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรถ้าคนที่เล่นเป็นพอสมควรเขาก็จะใช้พวกเครื่องบินที่มันยิงระเบิดรัวๆเช่น Dive Bomber กับ B17 นะฮะแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงขอใช้ B17 นะครับเพราะว่า B17 เนี่ยมันสามารถทำลายได้เร็วกว่าแล้วก็ไม่เสียเวลาที่จะมากลับลำแล้วก็มายิงเหมือน Dive Bomber นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลองให้ดูนะฮะถ้าลอง Dive Bomber นะมาลอง Dive Bomber นะฮะปั๊บเสร็จ Dive Bomber ขึ้นมาคือ Dive Bomber ธรรมดาเนี่ยถ้ามันขั้นแรกมันก็จะมีระเบิดที่มันคอยยิงทุ่นลงมาใช่ไหมอันนั้นผมไม่แนะนำไม่ใช้นะครับเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่บ้านนั้นจะไม่พังหรือพังก็ได้มันมีสิทธิ์น้อยเข้าใจป่ะแต่อันนี้คือผมอัปเกรดจนเครื่องบินผมสุดแล้วจนแบบมีปืนระเบิดแล้วที่มันติดข้างๆเครื่องเห็นป่ะปกติมันจะไม่มีนะโอเคมาลองกันเลยดีกว่านะปุ๊บขี่เครื่องบินไปแล้วก็ยาวโดยเอฟเฟกต์การยิงของเครื่องบินลำนี้มันก็จะเป็นแบบยิงลูกกระสุนระเบิดออกมานะฮะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะทุกคนเห็นบ้านเหลืองตรงนั้นป่ะมันก็จะให้เรายิงให้ครบตามจำนวนของมันที่มันต้องการนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามัน100หรือ300นี่แหละแต่มันให้เราพังให้พวกนี้ให้หมดเลยนะฮะแล้วเวลาเราพังเนี่ยเราก็ต้องหาหมู่บ้านให้มันเยอะๆนะฮะแต่ถ้าคุณแบบมีแค่ Dive Bomber เนี่ยคุณสามารถเอานี่ถูได้เลยนะ ปั๊บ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 เห็นป่ะบ้านมันจะมีรอยแตกใช่ไหมเห็นป่ะบ้านจะมีรอยแตกเราก็ต้องถูไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่อยากเสียเวลากับลำเราก็ต้องบินตรงแล้วก็ถูไปเรื่อยๆนะฮะมันก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะเฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าผมขับไปขับมาผมจะเจอ โอ๊ยเชี่ยอะไรวะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เรามีไอ้นี่อยู่ เราสู้เขาไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราแบบเป็นปืนที่ไม่มีล็อกเป้าหรือยิง missile ใส่เขาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องหัก missile ใส่เขาหรือเราต้อง กลับไปบ้านแล้วหยิบ Barrett นะฮะเครื่องบินลำนี้รู้สึกว่าจะโดน Barrett เป่า 2-3 นัดก็น่าจะร่วงแล้วนะฮะแหมกูกำลังจะถ่ายคลิปอยู่ดีเลยไม่น่าไปยิงเขาเลยนะฮะ แม่งเราสู้เขาไม่ได้ด้วยเพราะว่าเครื่องบินเราไม่เหมาะกับการสู้อย่างนี้นะฮะเราต้องไปหยิบ Barrett กันเพื่อกำจัดศัตรูในการอัดคลิปนะฮะแป๊บหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวกูมาโดนกูแน่ จอดเครื่องบินแป๊บแล้วก็ตาม step เลยมาอาเชียเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะคือว่าเครื่องบินไอ้โดรนลำนี้มันต่อขนาดไหนโดยโดรนที่มันขับอยู่มันก็คือโดรนของไอ้ aircraft นะฮะก็คือเรือลำใหญ่ๆที่เราสามารถเสกเจ็ตออกมาได้แล้วนะ มันคือโดรนของเรือลำนั้น งั้นผมขออธิบายต่อนะฮะโดยเครื่องบินลำนี้ถ้าคุณจะถูไปเรื่อยๆเงี้ยมันค่อนข้างจะเสียเวลานะฮะแต่ถ้าคุณแบบไม่มีแบบ B17 จริงๆคุณก็สามารถใช้เครื่องบินลำนี้ได้แต่แค่จะใช้เวลาเยอะหน่อยนะฮะในการทำภารกิจนี้นะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาถูแล้วก็ reload สุดค่อนข้างจะนานสมควรนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับฐานแล้วก็ไปหยิบ B17 นะฮะเพราะว่าผมจะลอง B17 ให้ทุกคนดูนะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงฐานแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาลอง B17 ให้ทุกคนดูนะฮะว่า B17 เนี่ยมันฟาร์มได้เร็วขนาดอย่างที่ผมพูดนะ ปั๊บมันก็จะเป็นเครื่องบินลำใหญ่ๆอันนี้นะที่มันเป็นลำสีทองไม่ใช่หรอกคือผมอัพเต็มแล้วปกติมันก็จะเป็นลำที่มันสีตรงนี้เลยนะฮะนี่มันจะเป็นสีออกทหารหน่อยๆนะอ๋อมีคนมาบุกบ้านผมเหรอ มึงเพื่อนบอกเลยมึงจบแล้วเพื่อนมันกูอยู่ด้านหลังมึงอย่างเงี้ยมึงคิดมาปล้นบ้านกูมึงเปรี้ยวมากเลย มันเล่นบ้านผมแล้วมันเล่นบ้านผมแล้ว นี่ไงรูปคมๆเลยมึงเข้าหัวเน้นๆเลยโอเคเพราะฉะนั้นเราจะไปลอง B17 ต่อแล้วนะฮะเวลามีใครมาบุกบ้านตามจริงเนี่ยต่อให้เขาขโมยเงินไปกี่แสนหรือขโมยเพชรไป1เม็ดเนี่ยเราก็จะไม่เสียทั้งเพชรทั้งเงินเลยนะฮะมันแค่จะแบบเข้ามาปล้นแล้วก็ส่งสัญญาณเตือนเฉยว่ามีคนมาปล้นบ้านแล้วนะแต่เราก็ไม่ได้เสียอะไรหรอกเพราะฉะนั้นถ้าคนเอ้ยเฮียนี่เยอะจริงๆเลยชอบเด็กเยอะๆอย่านะอย่านะกูมายิงนะยิงนะมึงเป็นใครวะบุกบ้านกู 2-3 คนเนี่ยมึงเปรี้ยวขนาดนั้นเหรอวะเพื่อนฮึชอบจริง ชอบจริงมึงมานี่ มานี่สิ มึงมายิงรถมึงไม่ลงมากูยิงรถมึงมาต่อให้กูอัดคลิปดีๆไม่ได้ใช่ไหมไอ้เวนฮึ มังเข้าหัวอีกแล้วมาทำไมกันเยอะแยะกูไม่รู้เนี่ยกูไม่ได้อัดคลิปสักทีโอเคเพราะฉะนั้นเราจะมาอัดคลิปกันต่อนะฮะมีคนมาปล้นบ้านเรา2รอบแล้วนะโอเคเพราะฉะนั้นผมจะรีบไปลอง B17 ให้ทุกคนดูนะฮะมันน่าจะปล้นบ้านผมไม่ได้ไปสักพักนะฮะแล้วไอ้นี่มึงเป็นใครวะเนี่ยฮะ มึงเป็นใครมาป่วนบ้านกูครับถามจริงโอเคเราจะมาลอง B17 อย่างจริงๆจังๆกันนะฮะทุกคนปั๊บโอเคเราต้องหาหมู่บ้านที่มีไอ้นี่เยอะๆนะฮะอะไรวะมีแบบมีบ้านหลายๆหลังนะฮะบ้านสีเนื้ออย่างงี้แบบเหลืองๆหลายๆหลังนะฮะเราจะได้ทำการฟาร์มแล้วก็ยิงแถวนั้นเลยนะฮะดูเหมือนว่าผมเจอแล้วนะฮะแต่อยู่แถวบ้านของพี่รัสเซียโอเคเดี๋ยวเราจะหาที่จอดนะฮะที่จอดก็จะเป็นบุ่มๆตรงนี้นะฮะทุกคนเห็นใช่ไหม ปั๊บเราก็จะมีบุ่มๆตรงนี้ แล้วเราก็หาที่ยิงสักเครื่องนึงแต่ผมแนะนำนะฮะเวลาทุกคนจะขึ้นเครื่องยิงเนี่ยผมขอแนะนำให้ขึ้นข้างบนเพราะว่ามันยิงแล้วมันจะไม่ติดขัดอะไรนะเพราะว่ามันอยู่ด้านบนสุดถ้าเราเข้าตรงพื้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดพื้นนะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะเอาขึ้นสิเพื่อน เห็นปะเห็นปะเราจะมองเป้าไม่สะดวกนะฮะอันนี้ไปข้างหลังเลยเห็นปะเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำให้ขึ้นข้างบนเพราะว่ามันง่ายสุดถ้านั่งข้างล่างมันก็จะยิงติดพื้นอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เห็นนะเมื่อกี้แบบยิงบ้านพังเลยเห็นปะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาขึ้นข้างบนนะฮะแล้วเราก็กด E ปุ๊บแล้วมันก็เอ้ามันปืนด้านล่างเฉยเลยอะไรวะมันก็จะขึ้นยากนิดนึงนะฮะเราก็ต้องเล็งดีๆนะน่าจะตรงนี้นะฮะตรงนี้จริงด้วยเห็นปะพอเราขึ้นด้านบนเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นมุมมองที่กว้างกว่าเดิมนะฮะแล้วเราสามารถกาดกระสุนได้ทั่วเลยยิงข้างล่างมันจะติดนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกาดกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูความเร็วในการทำลายนะฮะปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จแล้วแบบ dive bomber มันต้องแบบคอยถูพื้นแบบกลับลำแล้วก็ยิงนะฮะแต่นี่คือแบบคุณสามารถยิงอยู่กับที่ได้เลยเห็นไหมปั๊บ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 เรียบร้อย ปั๊บปั๊บเรียบร้อยแล้วคุณสามารถยิงยันตรงนู้นได้เลยนะเว้ย เห็นไหมยิงยันตรงนู้นได้เลยใช่ไหมแล้วคุณก็ยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่ามันจะครบ300นะฮะโดยคุณจะรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งบ้านมันก็ spawn เกิดใหม่นะฮะไม่ใช่เราทำลายแล้วมันหายไปเลยนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งบ้านมันก็ spawn เกิดใหม่นะฮะแล้วเรายิงต่อไปนะฮะระหว่างนี้ก็ยิงต่อไปเพราะว่าลำมันยิงได้ไกลมากนะฮะยิงได้ไกลถึงนู่นเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นป่ะแป๊บเดียวบ้านมันก็ spawn เกิดใหม่แล้วนะฮะคือแบบคุณแค่มีเครื่องบินลำเนี่ยแบบคือเอาง่ายนะแค่คุณมีแค่ B17 อ่ะคุณสามารถฟาร์มไอ้พังบ้าน300ภายในระยะเวลาแป๊บเดียวเลยนะฮะคุณก็ได้ชุดเกราะนี้มาแล้วนะฮะนั่นแหละแล้วพอแบบคุณฟาร์มจนเต็มแล้วใช่ไหมมันก็จะ drop ชุดเกราะอัตโนมัติที่บ้านคุณเลยเว้ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู โอ้ยโอ้โอ้ขึ้นยากขึ้นเย็นจริงกูจะได้กูจะขับไปนะฮะเราก็จะกลับบ้านกันนะฮะระหว่างนี้ผมก็หวังว่าจะไม่มีใครบุกบ้านผมนะฮะหรือมันจะมีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะชึบอ้าวอ้าวโอเคนะฮะ เอาเลยบ้านไปนิดนึงก็คงไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราเดินเข้าได้นะไม่ได้เสียหายอะไรโอ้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 ติดบั๊กขอร้องเพื่อนขอร้องให้กูลุกให้กูลุกลุกได้แล้วนะฮะโอเคเราจะไปเดินหาชุดเกราะเลยนะฮะโดยชุดเกราะเนี่ยมันก็จะ drop อยู่ที่ตึกนี้นะฮะตึก3ชั้นของเรานี่แหละมันไม่ได้ drop ใต้ดินหรือตรงไหนนะฮะนี่เพียงเราเดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางด้านซ้ายนะฮะชั้นแรกเลยแล้วก็จะเจอชุดเกราะดำทมิฬของเรานะฮะเพิ่ม 40 HP นะฮะเพิ่มเลือด 40 แล้วก็กันระเบิด 40% นะฮะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะเห็นปะใส่แล้วมันก็ได้เป็นชุดเกราะอย่างนี้นะฮะโคตรเท่เลยแต่ผมว่ามันดูใหญ่เทอะทะแปลกๆนะโดยส่วนตัวผมชอบชุดเกราะหัวกะโหลกที่มันอยู่ชั้นใต้ดินนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะชุดเกราะชั้นใต้ดินมันก็จะราคา 50 เพชรนะฮะทุกคนชุดเกราะมันจะเท่กว่าแล้วก็เพิ่มเลือดถึง 80% เลยนะฮะโดยชุดเกราะตามจริงมันน่าจะดูแบบบางกว่านะแต่มันแบบกลับเพิ่มเลือดเยอะกว่าผมก็งงเหมือนกันนะฮะว่าทำไมมันถึงเพิ่มเลือดเยอะกว่านะทั้งที่ชุดเกราะมันบางกว่าชุดเกราะนี่ดูหนากว่าเยอะเลยนะฮะแต่แบบ มึงเพิ่มเลือดแค่ 40% อะโคตรน้อยโอเคแล้วเรามาที่ภารกิจต่อมาก่อนที่เราจะมาแนะนำรถถังนะฮะโดยภารกิจต่อมาก็จะเป็นภารกิจการทำลายต้นไม้100ต้นนะฮะซึ่งว่าต้นไม้เราสามารถเก็บได้ทั้งหมดแมปนี้เลยนะฮะเนี่ยทุกคนสามารถเอาเครื่องบินถูได้หมดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองให้ทุกคนดูนะฮะโดยเครื่องบินที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนเอาไปถูเนี่ยผมขอแนะนำให้เป็น Dive Bomber ไม่ก็เป็นของ B17 นะฮะเพราะว่าลำนี้จะมีความอึดพอสมควรและไม่บั๊กแล้วก็ไม่ระเบิดง่ายด้วยนะหรือเป็นพวกเจ็ตหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะขอลองลำที่ผมเคยชนต้นไม้แล้วก็ระเบิดนะฮะโดยลำนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่าเขาปรับหรือยังว่าให้ชนต้นไม้แล้วไม่ระเบิดอะแต่น่าจะปรับแล้วมั้งนะ โดยเครื่องบินลำนี้ก็จะอยู่บนไอ aircraft ลำนี้นะฮะนี่เขาชื่อว่า Bomber นะฮะคือเครื่องบินที่ผมบอกว่าชนต้นไม้แล้วระเบิดนะผมก็ค่อนข้างที่ไม่อยากให้ทุกคนลองสักเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนเอาเพื่อนกูขึ้นยังไง เอากูขึ้นยังไงเอาขึ้นยากขึ้นเย็นจริงโอเคเรามาลองกันเลยนะฮะนี่นะฮะนี่คือเครื่องบิน Bomber เดี๋ยวผมจะชนต้นไม้ให้ทุกคนดูนะฮะโดยภารกิจนี้ก็คือให้เราเอาเครื่องบินหรือรถเนี่ยไปชนต้นไม้แบบประชิดเลยนะฮะจนกว่าต้นไม้มันจะล้มโอเคเราจะลองให้ดูนะฮะปั๊บปั๊บอ้าวแปลว่าเขาปรับใหม่แล้วนะฮะเครื่องบินมันไม่ระเบิดแล้วเอายังพูดเป็นไทยขาดคำเลยมึงระเบิดต่อหน้ากูเลยอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตายให้เกิดใหม่นะครับเพราะว่ามันห่างจากบ้านพอสมควรนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าผมไม่แนะนำ Bomber นะฮะผมขอแนะนำเป็น Dive Bomber โอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง Dive Bomber กันนะฮะ ดูซิว่า Dive Bomber จะถูได้เยอะแค่ไหนก็เชียววะแต่น่าจะอึดกว่า Bomber นะถ้าจะให้ผมเดา ปั๊บปั๊บโอ้โห ดูเหมือนว่า Dive Bomber จะถูแบบ ฉลูเลยนะฮะถูแบบไม่ติดขัดอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะถูแบบได้รวดเร็วทันใจเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำทุกคนนะฮะเวลาทุกคนจะถูต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ใช้รถถังแบบของพูม่าไม่ก็รถถังที่มีความเร็วเยอะๆนะฮะนั่นแหละมันจะถูต้นไม้ได้เร็วกว่าไม่ก็คุณอาจจะใช้ Dive Bomber ลำนี้หรือเครื่องบิน B17 ในการถูก็ได้นะฮะเพราะว่ามันเร็วพอสมควรเลยนะและแถมไม่ติดขัดอะไรด้วยนะ แล้วพอคุณถูไปเรื่อยๆปุ๊บจนครบ100ต้นไม้เนี่ยมันก็จะ drop 25 gem นะฮะโดย25 gem เนี่ยเราสามารถไปเช็คดูได้นะฮะว่ามัน drop ให้เราจริงหรือเปล่าโดยการเช็คเนี่ยเราสามารถเดินไปที่ชั้นใต้ดินได้เลยนะเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะไปเสกรถกันเพราะว่าเครื่องบินลำนั้นเสียงโคตรดังดังชิบหายเลยปั๊บ โอเคเสียงเครื่องบินหายไปแล้วโดยการเช็คเพชร25 เพชรเนี่ย25 gem เนี่ยเราสามารถเช็คใต้ดินได้เลยนะฮะเราสามารถเดินไปที่เครื่องผลิตเพชรตรงตู้เซฟของเราได้เลยนะฮะนี่มันคือตู้นี้นะฮะเนี่ยพอเราภารกิจได้ครบ100ต้นไม้เสร็จใช่ป่ะมันก็จะ drop 25 เพชรแล้วเราสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะฮะมันก็จะ drop ไอ้ตรงคำว่า diamond 25 เพชรพอดีเลยนะฮะมันก็จะขึ้นมาบอกทุกคนเลยแต่อันนี้คือผมใช้ไปแล้วในเมื่อเราอยู่ชั้นใต้ดินนะฮะเราจะมาแนะนำสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนนั่นก็คือรถถังสุดเท่ที่ทุกคนเห็นตอนเปิดคลิปนะฮะแม่งเอ้ยคนยิงระเบิดด้านบนแม่งก็มาอยู่สักทีแม่งดังไม่เลิกไม่ลาเลยนะโอเคเราจะมาลองเลยนะฮะทุกคนนี่นะฮะมันก็คือห้องนี้นะฮะที่อัปเดตมาใหม่ผมจำไม่ได้นะห้องนี้เสียเงินซื้อหรือเสียเพชรซื้อแน่นะแต่พอเราซื้อปุ๊บเราก็จะเดินมาแล้วเราก็จะเห็นที่ซื้ออยู่2อันนะฮะผมจำไม่ได้ว่าที่เราซื้ออันแรกเนี่ยมันจะเป็นของ35เพชรหรือ50เพชรกันแน่นะแต่อันนี้น่าจะเป็น35เพชรมันก็25เพชรนะฮะส่วนด้านขวาก็จะเป็นของ50เพชรนะแล้วเรามาที่อันแรกเลยนะฮะอันแรกมันก็จะเหมือนแบบรถถังตอนที่ผมเปิดคลิปดูไว้แค่เปลี่ยนด้านบนอะจากปืนใหญ่เป็น minigun ธรรมดาเว้ยเป็นแค่แบบปืนกลยิงรัวนะฮะปืนสงครามยิงรัวธรรมดา โอเคนะมาดูที่คันถัดไปเลยนะฮะเพราะว่ามันก็เหมือนกันแหละนะสภาพภายนอกกับสภาพภายในนะมันแตกต่างกันที่ปืนเฉยเรามาดูที่ big gun นะฮะ big gun มันก็จะติดปืนใหญ่อย่างนี้เลยนะฮะแต่ผมว่าประสิทธิภาพการยิงของปืนใหญ่เนี่ยมันน่าจะแรงพอสมควรเลยนะฮะแต่คือแบบความเร็วของรถหรือความอึดของรถนี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่าไม่เคยมีใครมายิงผมเลยบนรถนี้นะนั่นแหละนะทุกคนอย่างที่ผมบอกไปคือรถถังคันนี้2คันมันไม่แตกต่างกันเลยเว้ยมันแตกต่างกันที่ปืนเฉยมันแตกต่างกันที่ปืนระหว่างปืน minigun กับปืนใหญ่แค่นั้นเลยเว้ยมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนอกจากพี่ปืนอย่างเดียว โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอารถถังไปลองให้ทุกคนดูนะฮะว่าปืนใหญ่รถถังคันนี้มันใช้ได้ดีแค่ไหนกันเชียววะ เดี๋ยวผมจะเอารถถังขึ้นลิฟต์ไปนะฮะ โอ้โหขึ้นช้ามากเพื่อนขึ้นเร็วๆหน่อยขอร้องขึ้นเร็วๆหน่อยโอเคตอนนี้เราก็เอารถถังขึ้นมาด้านบนได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลองให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่านะฮะว่ารถคันนี้มันจะอึดแค่ไหนกันเชียววะเราจะไปตะลุยไอ้ตรงสงครามที่มันยิงอย่างเมามันเลยนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายิงมาจากทางด้านไหนน่าจะด้านซ้ายบ้างไม่รู้อ่ะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยไม่มีคนให้ลองเลยไม่มีคนให้ลองเลย ตอนแรกผมแน่เสียงระเบิดมันเต็มไปหมดเลยนะเว้ยเนี่ยเสียงระเบิดมันเต็มไปหมดเลยแต่ผมไม่รู้นะฮะว่ามันยิงจากตรงไหนหรืออะไรยังไง บนนู้นเหรอตรงนู้นเหรอพี่เจตรงนู้นเหรอโอเคตอนนี้เราก็ต้องหาที่ลอง damage ของรถนะฮะว่ารถของเราเนี่ยมันจะรับรอง damage ได้เยอะแค่ไหนแล้วก็ทำ damage ได้เยอะแค่ไหนนะฮะดูเหมือนว่ามีคนต้องการ war ผมพอดีเลยนะฮะมา เอา รถกูล้มเฉยเลยดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองรถกับเขาพอดีเลยนะฮะแม่ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่มีใครแบบให้ลองรถแล้วนะเนี่ยมาเลยมาไหนรู้ซิว่ารถถังคันนี้หรือรถถังที่อัปเดตเข้ามาใหม่ของเราเนี่ยมันจะรับ damage ได้เยอะแค่ไหนและแรงป้องกันของมันเยอะแค่ไหนนะฮะแต่รวมถึง damage ปืนใหญ่ที่ สุดอลังการด้วยนะครับปืนใหญ่แม่งโคตรใหญ่เลยตัวมันไม่ได้ใหญ่แม่งยาวยาวยาวเฉยอะ ในเมื่อเขาส่งแบบสัญญาณมาขนาดนี้นะฮะว่าเขาอยาก war ผมเราก็ต้องไปลองกับเขานะฮะลองด้วยรถถังคันใหม่ล่าสุดของเรานะโคตรเท่เลยแต่ดูมุมว่าปืนใหญ่ข้างบนจะไร้ประโยชน์นะแถมมี bug เยอะแยะกับรถถังคันนี้เลยนะฮะขึ้นสะพานก็กระตุกเฉยอะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่าคนนี้เขาจะไม่กล้าสู้กับเรานะฮะเราควรที่จะปล่อยเขาไปโอเค โอ้โหนัดเดียวตายเลยเหรอแต่ไม่แปลกนะที่ปืนใหญ่นะนัดเดียวตายเพราะฉะนั้นจะลองกับเครื่องบินด้านบนตรงนั้นนะฮะ เชี่ยไม่โดนว่ะอะไรกันแล้วขับตามไป ยิงกูเพื่อนยิงกู ยิงผมเลยเพื่อนยิงเลยผมอยากรู้นะครับว่า damage มันจะเข้ารถถังผมเยอะแค่ไหนนะ war สิ้นสุดลงแล้วมึงโดนปืนใหญ่กูนัดเดียวมึงสิ้นสุด war เลยเหรอ โอเคตอนนี้เราเจอแล้วนะฮะ เอ้ายิงไม่ออก นี่ไงเต็มปากเต็มคำหู damage แรงอยู่นะไม่ได้เบานะ โอ้ยไม่โดนเอาโหเอาโดน missile 2-3 นัดโอ้โหเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเลย โอ้โหโดนสี่นัดรถถังระเบิดเลยอันนี้แค่แบบ missile จากเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ธรรมดานะฮะแปลว่ารถถังคันนี้ไม่ได้อึดอะไรเลยฮะดีแค่ความเร็วกับ ความแรงของปืนใหญ่เท่านั้นนะฮะไม่ได้ดีอะไรเลยไปแล้วไปแล้วแตกตายเรียบร้อยนะฮะทุกคน คือนั่นแหละฮะทุกคนก็อย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะฮะว่ารถถังคันนี้มันก็ไม่ได้ดีเลิศเลออะไรเลยนะฮะมันดีแค่ว่ามันเป็นของใหม่ที่ทุกคนควรที่จะเก็บสะสมไว้นะฮะเพราะว่านานๆทีแบบนี้เขาจะอัปเดตทีนึงนะฮะแล้วก็ควรที่จะเก็บของไว้นะผมขอลองชุดเกราะไอ้นี่ก่อนชุดเกราะที่มันแบบทนระเบิดหน่อยนะฮะมันเขียนว่าทนระเบิดตั้ง 40% ใช่ไหมเนี่ยทนระเบิดตั้ง 40% เลยเว้ย ทนระเบิดตั้ง 40% อย่างนี้เราก็ต้องไปลองกับไอ้เครื่องบินลำนั้นนะฮะเพราะว่ามันยิง missile อยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องไปป่วนมันนะฮะเพราะว่ามันมีแบบเครื่องบินที่สามารถยิงระเบิดได้พอดีนะ ถือโอกาสในการลองชุดเกราะอันนี้ของเราได้เลยนะฮะ เอ้าแล้วพี่แกไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหคือแบบรถ ATV ของผมเนี่ยมันกลับยากมากเลยดูดิหลังจากอัปเกรดรถนะฮะตอนแรกถ้าไม่อัปเกรดรถเนี่ยมันก็ยังขับง่ายอยู่แล้วนะฮะแต่คือแบบพออัปเกรดรถปุ๊บแม่งขับยากเลยถึงมันจะเร็วขึ้นก็เถอะก็ถือว่ารถ NPV คันนี้ยังดีกว่าไอ้รถถังคันเมื่อกี้นะฮะก็ถือว่า NPV คันนี้ยังคุ้มกว่าไอ้รถถังคันเมื่อกี้อะที่เราเสียเพชร35เพชรกับอีก50เพชรในการซื้ออะคือแบบรถคันนี้คุ้มแล้วมาเพื่อนยิงกูยิงกู ยิงกูเพื่อน ยิงกูคนปกติไม่ขอให้ยิงนะฮะคนปกติเขาไล่ยิงอย่างเดียว มายิงกูดิยิงยิงเพื่อนยิงกูขอร้องยิงกูเอาไม่ยิงกูอีก เอามามา มาดิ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 ยิงกูเลยยิงยิงเลย ยิงเพื่อนยิง ไปไหนอ่ะอุ้ยไม่ยิงกูอ่ะแม่งเอ้ยแปลว่าผมเอาชุดเกราะมาบวกกับมันเหรอวะ โอเคทุกคนงั้นแปลว่าผมต้องไปหยิบปืนแล้วก็ไล่ยิงเขานะฮะเขาจะได้ยิงผมโอเควันนี้ถ้ามึงไม่ยิงกูกูไม่จบคลิป เฮ้ยเอาเลยเอาเฮลิคอปเตอร์ไปเลยเพื่อนยิงมาเลย เอาไปเลยยิงเลยเพื่อนยิงกูยิงกูเอา มึงเห็นเฮลิคอปเตอร์ไหมเห็นเฮลิคอปเตอร์ไหมเห็นไหม อู้อู้ อุ้ยอย่าบอกนะว่า รู้แล้วยิงกูเอามึงเอาจริงยิงกูแล้วยิงกูเพื่อนขอร้อง อ่ะกูยืนให้นิ่งยิงยิงยิงกู มึงยิงเฮลิคอปเตอร์ไปยิงกู ตอนนี้ถ้าผมไม่ได้ลองผมจะไม่เลิกเล่นขอลองชุดเกราะหน่อยคือแบบถ้ากูฆ่าเขามันก็ง่ายนะแต่คือแบบผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าการที่กูจะลองชุดเกราะในเกมเนี้ยมันยากอ่ะคือแบบฆ่าคนในแบบนี้มันง่ายเลยมันง่ายมากเลยนะเว้ยแต่คือแบบพอกูจะลองชุดเกราะปุ๊บกูไม่ได้ลองอ่ะลองโคตรยากเลยเจอคนเอาปืนธรรมดายิงกูอยากได้ปืนใหญ่แบบใหญ่ๆเลย ยิงกู ยิงกูมึงเข้าใจความหมายว่ายิงกูไหมเพื่อน เฮ้ยมึงต้องขี่เฮลิคอปเตอร์ยิงกูล่ะเพื่อนเชื่อกู มายิงกูยิงกูเลยยิงกู อุ้ยโอ้ยทนระเบิดได้เยอะขนาดนี้เหรอยิงยิงอีกยิงอีกชอบชอบ โอเคเท่าที่ผมคำนวณนะฮะคือตัวผมสามารถรับระเบิดได้2ลูกนะฮะนะตอนนี้แต่เป็นระเบิดของเครื่องบินนะฮะแต่เป็นระเบิดของเครื่องบินถ้าเป็นระเบิดของ RPG หรืออะไรอย่างงี้ผมก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะถ้าจะให้ผมเดานะฮะผมว่า RPG กับเครื่องบินลำนี้มีความแรงเท่ากันเลยนะฮะในประสิทธิภาพการยิง missile ของมันนะแปลว่าถ้าผมใส่ชุดเกราะนั้นผมสามารถทนแรง missile แล้วก็แรงของ RPG ได้ถึง2นัดนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผมอย่าลืมมาติดตามช่อง TikTok ของเพื่อนผมด้วยล่ะไปแล้วจุบๆคอแห้งมาก